Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุมาภรณ์ มาลัยทองค่ะ ดิฉันทำหน้าที่นะคะเป็นแสดงเป็นนักเรียนค่ะ และเรียบเรียงข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเอกพจน์ กาฬภักดีครับ รับบทเป็นครูครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Adisak Bomrungpon นะครับ รับหน้าที่ถ่ายทำวิดีโอและก็ตัดต่อวิดีโอครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ประกอบด้วยหนึ่งคือ
เคสค่ะ
ครับผม
เมาส์ค่ะ
ครับ
จอภาพ
ครับผมเก่งมาก
เออจอภาพว่ะนึกไม่ออกแป้นพิมพ์ค่ะ คีย์บอร์ดค่ะครู
ครับ
เหมือนพิมพ์ดีดเลย
ไม่สิเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ
ไม่เหมือน
คนละอย่างกันพิมพ์ดีดมันเป็นเครื่องที่มันแค่แป้นพิมพ์
ไม่เหมือนเลย
อ๋อแล้วก็แป้นพิมพ์
ลำโพงค่ะ
ครับผม
ฟังมั้งลำโพง
แล้วนักเรียนรู้หน้าที่ของแต่ละส่วนครับ
พอได้ค่ะครูพอได้
ครับผมนาแต่ครับนี่คือ
อันนี้คือคีย์บอร์ดค่ะเอาไว้พิมพ์พิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์
ครับผม
แป้นจับ
ครับครูก็จะให้นักเรียนแต่ละคนนะครับออกมาบอกหน้าที่แต่ละส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับครูจะมีคะแนนพิเศษให้คนละหนึ่งคะแนนนะครับมีใครจะออกมาบ้างครับไหมครับ
เอาม่วงก่อนม่วง
ไม่เอา ไม่เรียนมา ที่บ้านโน้ตบุ๊กอะไม่มีแบบ
คุณครูคะต้องเขียนด้วยเนี่ย
ครับผมเขียนหน้ากระดาษให้เพื่อนได้รู้ครับ
เขียนหนังสือแล้วค่อยบอก
ติดเป้า วายบอกแล้ว
จานครับแต่แต่แต่กินหนมครับ แต่กินหนมในห้องเรียนครับ
คุณครูปากกาไม่ติดค่ะ
สีแดงเขียนอะไร
ว้าว เพื่อนอ้อยที่เรามีอ่ะ
แบงค์รู้หนังโป๊ะเหรอ
เขียนสวยจังเลย
แอบแอบชอบดิ แอบชอบดิ การแอบชอบดิ
นี่แหละคือความหวังของหมู่บ้านเขา
เดี๋ยวทะเลาะกับแฟนอีก
ไม่อยากออกไปเขียนเลยอะ ลายมือสวยสู้เพื่อนไม่ได้
ผมเขียนภาษาอังกฤษได้ไหมครับอาจารย์ ไม่ค่อยถนัดไทย
ได้ ครับผมมือให้สัตว์สิริหมดเลยครับ เอาทุกคนอ่านนะครับจอคอมพิวเตอร์
จอคอมพิวเตอร์คือจอที่แสดงผล
มีใครจะออกไหมไหมครับ
ลำโพงหนูหนูหนูเอาลำโพงค่ะ
อ้วนเขียน speaker เลยเราเขียนเราเราดูใน Google มาเขียนว่า speaker speaker
ลำโพงนะ
ไม่ใช่ลำโพงลำโพงมันเครื่องเสียงบ้านเรา
ลำโพงค่ะ
speaker เขาเรียก speaker S P E A K E R speaker โอ้ใหญ่เท่าตัวเลยอ่ะ
อย่าแซวเราสิ
นะครับแบงค์ดูหนังโป๊ เกิด ไม่ได้ ต้องบอกว่า เออ เห็น
เพื่อนมาทำอะไร
อะไรลำโพงดูหนังไม่ได้
ลำโพงดูหนังไม่ได้
เอาไว้ฟังเสียงไง
เพื่อนต้องเขียนว่า
ฟังเสียงดูหนัง ไงเอาไว้ฟัง เธอชอบเสียงเรา
มันดูไม่ได้จอภาพ
ครับปรบมือให้สัตว์สิริครับ
ครูคะต้องให้แค่ครึ่งคะแนน
ครึ่งคะแนนเราก็เอาเราออก
มีใครออกมาไหมครับวิมลสิริทราบไหมครับ
ไม่รู้แล้ว
ไอ ไอออกไป
ศักดิ์นรงค์ครับ ทราบไหมครับออกมา
พอจะรู้บ้างครับ
ศักดิ์นรงค์เก่งค่ะครู
เก่งมากมาก
ศักดิ์นรงค์เขาเก่งค่ะเขาสามารถตอบได้ทุกอย่างเลยด้วย
เพื่อนรู้ได้ไง
เห็นเขาพูดอยู่เมื่อกี้นี้ไง
การดูหนังโป๊
ผมชอบดูครับ
กิจวัตร
จอภาพเห็น
จอไปแล้ว อันนี้หล่อครับเพื่อน
เมาส์เราจองแล้วเมาส์เราจองแล้ว
เอาจองใช่ไหม
ไม่รู้หรอกเมาส์เราจองแล้ว
มีมีคนจองแล้ว
ธนพัฒน์จองเมาส์แล้ว ธนพัฒน์จองเมาส์แล้วนะ
งั้นเราไม่เขียนแล้วนะ
เขียน
เพื่อนเพื่อนไอ้กล่องนั้นน่ะไม่มี
เคสอะ
เคส
ไอ้กล่องนั้นใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าเค้กครับนักเรียน
เคส
เค้ก
เค้กที่เขาไว้เป่าวันเกิดเหรอคะครู
เค้ก
อ๋อ
ครับผม
เคส
ไม่ใช่เค้ก
อ๋อ
สระเอกคอควายสอเสือ
เคสใช่ไหมครับ
แต่คุณเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ C A S E case อ่ะ
ไอ
ตอนที่เราเรียนติวมาเราเขียนมาอย่างนั้นอ่ะ
S E
เคสแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยเคสแล้วขีด
คอมพิวเตอร์ด้วย
ได้ขีดกลางเราเรียกว่าอะไรคนเขาบอกขีดกลางขีดกลางไปเราเขียนคอมพิวเตอร์ เห็นกูกูที่สอนพิเศษสอนมา
อ่านี่ใช่ไหมครับเพื่อน
ค่ะ
เคสคอมพิวเตอร์ ไม่รู้
นั่นแหละค่ะ
ครูครับแฟรงค์ดูหนังโป๊เลยครับ
อ่าอันนี้นะครับ เอาไว้
พี่รู้จริงปะเนี่ย
อย่าแซวมันสิ
เพื่อนสิเดี๋ยวครูหักคะแนน
ขอโทษขอโทษ
เธอได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขียนเขียนเขียน
ไว้
พูดน้ำไปเลย โอ้
เธอไม่เรียนภาษาไทยมาหรอ
มันมีต่อมันมีต่ออีกไง
มันมีอีกเยอะ
เอ้ยมันจบกศนป่ะวะ
เนี่ย
เรียนก็สนองให้เธออะ
ไปเรียนใหญ่
ไม่โง่นะเธอเนี่ยโง่แบบไม่โง่สิ
ครับนักเรียนครับตบมือให้สัตว์เรานะครับ
ธนพัฒน์จองเมาส์ธนพัฒน์จองเมาส์
มีครับมีสองชิ้นครับ
เร็วที่ธนพัฒน์ธนพัฒน์จองเมาส์ เราจองเมาส์แล้วนะ
กิติศักดิ์ครับ
ครับผม พี่ศักดิ์ดูหนังโป๊ กีตาร์แต่งตัวไม่เรียบร้อยครับนะ โอ้ยจะออกเลยนะพี่เลย กีตาร์จอยชอบ กีตาร์จอยชอบนะ เห็นจอยบอกอยู่
เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย
แมวดูแล
เมาส์เขียนไงครับ
M M O U M O U S E
S E
ที่เรียนพิเศษที่โรงเรียนภาษาไทยเขาสอนมามีไม่ค่อยเขียนภาษาไทย
U S E
เมาส์อ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ครูครับเมาส์มีกี่ยี่ห้อครับ
เอออยากรู้อ่ะ
ครูครับเมาส์มีกี่แบบครับ ที่บ้านผมเป็นแบบเหมือนมีแสงแสงด้วยแต่บ้านเพื่อนมีแบบเป็นลูกกลิ้งอะครับ ไม่รู้เห็นเพื่อนบอกว่าเป็นแบบเป็นแบบโรลออนอะไม่ใช่ไม่ใช่ ครูครับเมาส์มีกี่แบบ ครูไม่ตอบผม ไม่เรียนดีกว่าครูไม่ตอบ ครูครับเล็กหลักครับ ไหนไม่ต้องบอก อันนี้ครับ
เพื่อน
เอาเลยจบเลยแบตหมดแล้ว
เราว่าเพื่อนไม่รู้แน่เออเสียงดังมากเลย
ครับตบมือให้พี่เจสันเลยครับผม ครับครูก็ขอไอ้ เพียงแค่นี้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
อุ้ยพี่หิวกินข้าวแล้วอ่ะหิวข้าวจะมาเที่ยวแล้ว
เตรียมกินข้าว